Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ footage การลง Abyss ใน patch สามจุดสาม แบบเข้มๆ อีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับ ต่อจากตอนที่แล้วของคุณโซบีที่เป็นทีม สี่ ดาวล้วนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็น footage จาก ไอ ดี ของคุณปันปันนั่นเองนะครับ อีกหนึ่ง ไอ ดี ที่เป็นเจ้าประจำของช่องเราในช่วงนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ทำให้ช่องเราเนี่ยมีคอนเทนต์เทพๆมาลงนะฮะสำหรับคอนเซ็ปต์ของคุณปันปันเนี่ยก็จะเป็น ไอ ดี ที่ใช้ตัวผู้หญิงล้วนนะแปดตัวในการลง Abyss และอาวุธ สี่ ดาวที่ craft ได้ หรืออาวุธ สาม ดาวเท่านั้นนะครับ จะไม่มีการใช้อาวุธอื่นใดนอกจากนั้นนะครับทำให้เขาจะไม่สามารถใช้ตัวละครผู้ชายบางตัวที่เป็น สี่ ดาวขี้โกงได้ อย่างเช่นซิงชิวกับเบเนตเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
浮世の風景が幾千年も変わらないという。
เดี๋ยวมาดูกันว่าใน footage นี้เนี่ยคุณปันปันนะใช้ตัวละครตัวไหนบ้างและอาวุธตัวไหนบ้าง
人の糸は濃い
บอกเลยว่าเทพไม่แพ้โซบีแน่นอนนะครับ
白露と泡の糸。
เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกว่านอกจากจะใช้ทีมผู้หญิงล้วนแล้วเนี่ยเขายังจงใจตัดตัวผู้หญิงบางตัวที่มันเก่งเกินไปใน ไอ ดี ของเขาเนี่ยออกไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ power level มันสูงเกินไปนะครับสองตัวที่เขาตัดออกไปก็คือยาเอะแล้วก็เย่หลันนะ ซึ่งเป็นตัวที่ต้องบอกว่าก็คือขี้โกงนะ ถูกไหมก็คือตัดออกไปนะ เพราะฉะนั้นแปดตัวในคลิปนี้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างมาดูกัน ไรเดนโชกุนนะนาฮิดะโคโคมิบาบาร่านะครับ ก็จะเป็นสี่ตัวที่อยู่ทีมเดียวกันนะ ตัวฮิวสองตัวอีกแล้ว โคตรแปลกเลยนะทีมนี้สำหรับผมนะ ได้เมจมาจากไหนวะเนี่ย แล้วก็อีกทีมหนึ่งเนี่ยก็ยิ่งแปลกกว่ากันอีก คือเอาตัวตัวที่ควรจะเป็นตัวยืนสนามสามตัวมาอยู่ทีมเดียวกันนะก็คือ Eula ฮูเต๋า แล้วก็ Yanfei แล้วก็มีเลล่าปิดท้ายตัวหนึ่งซึ่งเอาจริงมันก็เปิดโล่ได้เหมือนกับ Yanfei เท่ากับว่ามีตัวโล่สองตัว ไม่มีตัวฮิว แล้วเล่นเป็นน้ำแข็งสองไฟสอง โคตรงงนะดูไงก็งงนะ ก็นั่นแหละก็จะผ่านยังไงเดี๋ยวต้องไปรอดูใน footage กันอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแต่ละตัวเนี่ยปั้นมายังไงบ้างนะครับ อ่ะมาดูกันตัวแรกครับไรเดนโชกุนนี่คือถือหอก craft เลยนะคิเทนครอสเปียนะครับแปดตัวนี้เนี่ยไม่มีเดอะแคทด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ไม่ถือนะหอกตกปลาแล้วไม่ถือนะเพราะบางไอดีไม่ได้ตกปลา ดูเหมือนการ craft หอกเอาจะง่ายกว่านะ artifact ก็เป็นสี่ emblem นั่นเองนะหอกนี้เนี่ยข้อดีก็คือมันเพิ่มตัวของพลังงานด้วยนะทำให้ตัวไรเดนเนี่ย Energy Recharge เนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ stat รวมเนี่ยก็ ห้าสิบแปด เก้าสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ไม่ได้ดูเวอร์วังอะไรขนาดนั้น แต่ว่า อี เอ็ม เยอะมาก อี เอ็ม เนี่ยถึง สี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็จะมีความแบบเป็น Hyperbloom เล็กน้อยนะเนี่ยไอนาฮิดะแล้วก็ตัวสองน้ำใช่ไหมคือ Hyperbloom ที่เขานิยมเล่นกันเนี่ย มันจะเป็นอาจจะเปลี่ยนบาบาร่าเป็นเย่หลันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะแปะน้ำได้ต่อเนื่องขึ้นนะ แต่นี่ก็เป็นเป็นโคโคมิกับบาบาร่าแทนนะ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของตี้เนี่ยน่าจะเป็นการที่ก็เหมือนตี้ Hyperbloom ทั่วไปคือเราแปะน้ำเยอะๆ แล้วก็นาฮิดะทำเมล็ดออกมา แล้วก็ไรเดนเนี่ยเป็นตัวปิดนะครับ ก็เลยเน้น อี เอ็ม นั่นเองนะครับ artifact เป็น อี เอ็ม ทุกชิ้นเลยไหมมาดูกัน เป็นหัวนะครับไม่ใช่หัว อี เอ็ม นะ Electro ด้วยนะ เป็นนาฬิกา อี เอ็ม อ่า เพราะฉะนั้นมันก็อารมณ์แบบทำ damage เองก็ได้ แล้วก็ปิดปฏิกิริยาก็ได้เช่นกันนะครับไรเดน ซี ศูนย์ นะฮะ โอเค นี่ก็คือไรเดนนะฮะ เพราะฉะนั้นหอกเนี่ย ใครที่มีไรเดนอ่ะแล้วแบบเป็นไรเดน ซี ศูนย์ อย่างเงี้ยแล้วไม่ได้มีอาวุธประจำตัวเนี่ยเล่นไรเดนสาย Hyperbloom คู่กับนาฮิดะโดยใช้หอกนี้ได้นะผมคิดว่านี่เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างดีนะ อ่ะแล้วก็ต่อไปก็คือนาฮิดะนะที่ถือ Magic Guide นะฮะอันนี้ก็แน่นอนอาวุธสามดาว อี เอ็ม แปดร้อยสี่นะฮะ crit rate สิบสี่ ร้อยสิบสอง artifact ก็เป็นสี่ดีบูดนะครับถ้วยบวกสิบหกด้วยซ้ำ เฮ้ย ถ้วยบวกสิบหก โอ้โหนี่จงใจอัพถ้วยไม่เต็มไปเนี่ย หัว crit rate แล้วก็เป็นนาฬิกา เอ้ยเดี๋ยวผมผมพูดผิดปะหัว อี เอ็ม นะฮะแล้วก็นาฬิกา อี เอ็ม ถ้วยเป็นเด damage นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮิดะนะก็ดูไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากมายนะเพราะจริงๆเนี่ยถ้วย อี เอ็ม น่าจะ หรือเป็นหัว crit rate ดีๆน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำแต่แต่ละ ไอ ดี เนี่ยผมฮิดะเป็นตัวที่ปั้นออกมาได้ไม่เหมือนกันเพราะว่าของออฟดอง อี เอ็ม เนี่ยแล้วยิ่งจะเอาสี่ชิ้นเนี่ยที่เป็น อี เอ็ม เนี่ยยากจริงๆนะผมใช้คำว่ายากจริงๆนะ นั่นแหละอะไปต่อในฮิดะ ซี ศูนย์ ด้วยนะครับ พรสวรรค์อันนี้เต็มมานะเวลสิบอ่าอย่าลืมนะอันนี้เป็น key หลักเลยเวลา budget น้อยๆเนี่ยเราก็ต้องปั้นให้เต็มนะอัพให้เต็มพวกเนี้ยพรสวรรค์นะครับทุก ไอ ดี มีเท่ากัน ต่อไปโคโคมิ โคโคมิก็ ปกติเลยตัวละครตัวนี้ไม่ได้มีการปั้นที่หวือหวาเท่าไหร่อยู่แล้วนะแล้วก็เซต artifact เนี่ยไม่ได้ซีเรียสด้วยซ้ำว่าต้องเป็นแบบสี่ heal อะไรเงี้ยก็ไม่ได้จะเป็นขนาดนั้นนะนี่ก็แบบสองน้ำสอง สอง heal อาวุธก็ Prototype Amber นะครับ โคโคมิ ซี หนึ่ง นี่ก็ <laughs> นั่นแหละเป็นเป็นกิมมิคของ ไอ ดี นี้นะสามารถเอามายืน field ได้นิดหน่อย เลือด สี่หมื่นสามพัน ทุกตัวเวลเก้าสิบหมดเลยนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายบาบาร่าเวลแปดสิบถือสมุดมังกรขัดห้าแต่บาบาร่าเนี่ยนี่ถือสี่ heal ครบเลยนะฮะ แล้วก็บาบาร่า ซี หก อยู่แล้วเพราะเป็นตัวสี่ดาวที่คลาสสิกมากๆก็นี่ครับก็คือทีมแรกนะครับอ่าซึ่งใน footage นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีการสลับทีมด้วยนะก็คือเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะพูดให้ดูในคลิปอีกทีหนึ่งคือเขาใช้ทีมเนี่ยลงครึ่งแรกในห้องหนึ่งแล้วก็ย้ายไปลงครึ่งหลังอีกห้องหนึ่งอะไรเงี้ยนะมีการสลับนิดหน่อยอ่ะอีกห้องหนึ่งนะครับก็เป็น Eula นั่นเองนะครับมาดู Eula กันก่อนนะ Eula ถือ Snow Tomb Star Silver อ่ะก็เป็นดาบที่แบบฟรีสุดๆไปเลยนะดาบนี้ขัดห้าแล้วนะฮะ artifact ก็เป็นสอง Pale Flame สอง Noblesse อันนี้ปั้นตามเพราะว่าเซตสอง สองเนี่ยจะหาง่ายกว่าเซตสี่นะครับ Energy Recharge หนึ่งร้อยสี่สิบนะประมาณนี้นะกำลังดีสำหรับ Eula นะ crit rate ห้าสิบห้า crit damage หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดอันนี้ไปเยอะ crit damage ไปเยอะอยู่แล้วเป็น Eula ซี ศูนย์ด้วยนะครับพรสวรรค์แปด แปดสิบอันนี้สองอันบนนี้ยังอัพไม่เต็มเลยอ่ะโอ้ สาย burst นะสาย burst ต่อไปก็เป็นฮูเต่านะครับฮูเต่าเนี่ยเป็นตัวอวยของเจ้าของ ไอ ดี เราก็เลยจะเห็นในแบบ เห็นในทุก footage อ่ะเอ้ายังเป็นฮูเต่าสาย The Cat อยู่เหรอโอ้โหก็ว่าไม่ไม่เอา The Cat มาใส่ไรเดนเพราะอยู่ที่ฮูเต่านี่เองนะฮะ เอาละยังเป็นฮูเต่าสาย burst อยู่นะใน Abyss รอบใหม่นะครับใครอยากดูฮูเต่าสายนี้ในใน Abyss รอบเก่านี่ย้อนดูได้นะคลิปคลิปล่าสุดของคนนี้เลยนะคุณปันปันนะชอบมากนะสายนี้นะ โอ้โห Energy Recharge สี่ห้านะออกมากดกด Q แรงๆนะด้วย The Cat โอ้โห อ่ะ Yanfei นะน่าจะเป็นตัวยืนพื้นตัวจริงในในทีมนี้นะถือแมปเปอร์แมนนะอันนี้ก็อาวุธ craft เหมือนกัน โอ้โหคืออาวุธอาวุธของของ footage เนี่ยคือแบบทำตามได้ทุกอันจริงๆอะ แล้วก็เป็นเซตสี่ไฟนะ Crimson นะ Yanfei สี่หกพรสวรรค์สิบ สิบสอง สิบสามนี่เต็มมากพรสวรรค์คือเต็มสุดๆเลย ฮูเต๋าสิบ สิบ สิบ Eula แปด แปดสิบ Yanfei นี่เต็มเกือบเท่าฮูเต๋าเลย stat ห้าสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบสองครับคือ Yanfei นี่ก็อัด stat cri ได้เต็มที่นะตัวนี้นะ แล้วก็ อี เอ็ม ก็ตั้งสองร้อย แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเลล่านะที่เราจะเห็นใน footage นี้นะเออเลล่า เลล่าก็คืออยู่นี่นะเลือด สามหมื่นสี่พัน แล้วก็ถืออเมโนมานะฮะอเมโนมาขัดห้าว่ะเอาอะไรเนี่ยเอาพลังงานแน่แน่แน่นอนเลยนะ แต่แถบเปอร์เซ็นต์นี้น่าจะไม่มีประโยชน์สำหรับเลล่า นะครับ artifact ก็เป็นสี่ Blizzard นะครับ คือเลล่าเนี่ยเป็นตัวที่แบบอยากปั้นอะไรก็ปั้นนะบางคนเอาโล่หนาๆก็เอาโบเลือดมาใส่ก็ได้นะแต่ Blizzard ก็ได้นะครับถ้าจะเอา cri ซะหน่อยอย่างไอดีเนี่ยก็แท็กประมาณนึงจากดาบใช่ปะ crit rate นี่น้อยนิดแต่มันก็จะได้สั่นพอน้ำแข็งจากไอตัว artifact อะแต่ก็ไม่ได้เล่นตี้ freeze นะ ไม่ได้เล่นตี้ freeze ก็ไม่ได้อันนี้นะไม่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันหลังอันนี้ได้แค่อันแรกนะ เอ้ยเดี๋ยวนะมันก็ไม่ได้ crit rate เลยเลยดิ ก็ไม่ได้ crit rate เลยเลยนะ <laughs> อีหยังวะนะ Energy Recharge หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าไม่รู้เอามากด E อย่างเดียวหรือเปล่านะก็เดี๋ยวมาดูกันนะตอนเล่นจริงนะครับนี่และนี่ก็คือแปดตัวนะที่เราจะเห็นใน footage นี้นั่นเองนะฮะด้วยความที่อาวุธที่ใช้แต่ละชิ้นนี่ก็คือฟรีมากๆแล้วตัวละครเนี่ยที่เก่งๆเนี่ยก็ไม่ได้เอาเข้ามาด้วยนะครับแต่ใช้อย่างเลล่า Yanfei บาบาร่าอะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ footage นี้เนี่ยจะมีการอัดใหม่เจ้าของดีว่ามีการอัดใหม่หลาย take อยู่ด้วยความที่มันต้องเล่นหลายรอบนะครับผมแต่ก็เอามารวมกันได้อย่างลื่นไหลเพราะฉะนั้นไปดู footage ของเขากันเลยดีกว่านะครับว่าเขาจะเล่นมาได้อย่างเทพขนาดไหนลุยมาดูกันดีกว่านะครับไรเดนนาฮิดะโคโคมิบาบาร่าครับ วี เอส บอสหุ่นจะขนาดไหนนะครับเนี่ยไรเดน E นาฮิดะ E Q โคโคมินะฮะแมงกะพรุนและบาบาร่าครับ E นะครับแล้วยืนตีเฮ้ยบาบาร่าตีเองก็ไม่บอกตีนี้เอาว่ะบาบาร่าครับยืนตีพาปาปายังไม่หยุดยังไม่หยุดตีสักพักใหญ่ๆเลยแล้วเปลี่ยนโคโคมิมาครับแล้วกด burst ครับเฮ้ย โคโคมิตีเป็นหมื่นเลยว่ะเอาบาบาร่ามา buff attack เปอร์เซ็นต์โคโคมินะเนี่ยโอ้โห โอ้โหโคโคมิตีอย่างเพลินนะแล้ว ซี หนึ่ง ด้วยนะใช้ ซี หนึ่ง โคโคมิคุ้มมากนะไรเดนออกมามีปาดไปหนึ่งทีแล้วฟันต่อเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บเดียวบอสเราไปครึ่งหลอดแล้วเดี๋ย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 วบอสตัวนี้มันบางหรือว่าตีนี้มันโหด อาวุธสามดาวเกือบหมดตี้ อะไรกัน ทำไมมันดูแรงขนาดนั้นน่ะทำไมเลือดบอสเลือดบอสลดเร็วมากเลยอะ ทั้งไฮเปอร์บลูมนะทั้งนาฮิดะนะครับแล้วบาบาร่านี่ buff โคโคมิแหลกเลยนะเท่าที่ดูนะ อ่านาฮิดะครับกด E ต่อ ตรงนี้โคโคมินี่แบบตีมันมากคือนาฮิดะเนี่ยเป็นตัวที่แบบ อาวุธสามดาวก็ดูแรงจริงเพราะว่าผมคิดว่าเป็น Magic Guide ด้วยมันก็เลยเล่นกับตี้น้ำไฟฟ้าได้แบบโอ้โหโคตรเข้าทรงนะครับ แล้วโคโคมินี่ก็นั่นแหละอย่างที่ว่าไปหุ้นขึ้นมันก็ขึ้นไงละ ทางนี้ไรเดนครับปาดไปนี่ ปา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  ปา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 มีมีมี airtime อะไรได้นิดหน่อยนะยืนฟันจนบอสตายไปเลยนะคือชุดเดียวนะแบบ burst แทบจะรอบเดียวอ่ะบอสเลือดเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วก็ปล่อยลูกน้องมาแล้วพอลูกน้องตายปุ๊บบอสล้มไปเลยนะแบบยังยังน็อกอยู่เลยอะเมื่อกี้ เฮ้ยมาดูตีหลังครับหูเต่าใส่ burst เปี้ยงเข้าไปนี่หลักแสนกว่าเหมือนเดิมนะแปะน้ำแข็งแล้วทำ melt เลยนะง่ายๆนะ และระหว่างรอหูเต่าเนี่ยเอา Yanfei มายืนตีนี่ Yanfei ยืนตี ยืนตี แต่ผมว่านะผมว่ามันถ้ามันจะช้ามันช้าที่ตีนั่นแหละเนี่ยดูดิแล้วก็สลับกับ Eula นี่คืออะไรเนี่ยเอาทุกตัวมาเล่นเป็นตัวแบบยืนสนามที่ยืนแป๊บเดียวนะ Eula ฟันฟันฟันไปลง burst เปี้ยงไปเท่าไหร่ เท่าไหร่ไม่รู้นะโอ้ยเพิ่งลงนี่หว่าโอ้โหตายไปเลยนะ ตัวนี้โดนไปสี่หมื่นเพราะติดโล่โล่หินด้วย เลล่าครับกด Q มาต่ออย่าลืมว่าเลล่าใส่นี่นะบิสซาร์ เลล่าบิสซาร์นี่ดาวดอกละหกพันเนี่ยเป็นไงไม่ติดคีสองพัน <laughs> เอาจริงมันก็ดูไม่ได้แรงขนาดนั้นไหมดาวไม่ติดคีสองพันนี่ครับเมลไปแสนสี่นะนี่ damage คูณสอง หูเต่าสายเดอะแคทเจ้าประจำเลยเดี๋ยวอีกหน่อยไอดีคุณปันปันนี่คือนึกถึงหูเต่านึกถึงเดอะแคชนึกถึงปันปันอะไรอย่างงี้นะ Eula ออกมา burst อีกรอบนึงแต่เป็น Eula ที่ไม่มี Superconduct นะเจ้าของไอดีบอกว่าน่าเบื่อไปนะเราต้องเล่นตี้แบบ create หน่อย Eula ตัวเปล่าแบบนี้ไม่ต้องมีใคร buff ก็แรงได้นะสองแสนหนึ่งนะเอาดิใส่ Noblesse มา โอ้โห นี่มี transition ด้วยนะกระดาษเปิดนั่นเองนะโอ้โหสุดยอด transition นึกถึง powerpoint อะไรอย่างงี้มา เนี่ยอ่านี่ไงเขาเขาสลับนะเขาสลับตีนี้มาด้านบนนะเห็นไหม นี่เอาหูเต่าหุยสองแสนว่ะ เอาว่ะแล้วหูเอาเพลง Eula มาอวยด้วยอ่า เพลงที่ทุกคนได้ยินนะเอฟเฟกต์ทุกอย่างนะเจ้าของไอดีทำมาหมดเลยนะลาก่อนไม่ได้ทำเลยนะ <laughs> ไอซีรีส์นี้เนี่ยแบบมันดูแบบ fan-made มากขึ้นทุกวัน อะไรวะเนี่ย นี่คือเอาเพลงมาอวย Eula เลยเนี่ย อ่ามานี่ฮะตีตีไปคือไอ wave แรกตายเร็วมากอะ wave แรกตายแบบที่ว่า ไม่ต้องมีตัวไฟฟ้าเลยอะไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าทั้ง Eula กับฮูเต๋าเนี่ยอาจจะดูแบบ อาจจะดูเอาตัว main ดี พี เอส มารวมกันแต่ว่าเป็นตัวที่ burst แรงนะคุณแล้วเป็นฮูเต๋าสาย burst ทีละสองแสนด้วยอะคือถ้าเป็นฮูเต๋าสายจิ้มว่าไปอย่างเป็นฮูเต๋าสาย burst ด้วยอะ โอ้โหแล้วนี่ครับเอา burst ไปเรื่อยๆนิดเดียวเองอะเอากดผิดปะเนี่ย จริงๆเมื่อกี้ไม่น่าต้อง burst นะน่าจะเก็บพลังงานไว้ห้องหน้าปะ แต่ผมเข้าใจว่าห้องหน้าเนี่ยเขาจะรีใหม่แล้วก็มาด้วยพลังงานเต็มอะไรเงี้ยนะ อ่ะตอนนี้ครับหมาครับ เดี๋ยวนะไม่มีตัวหินเลยอะ เดี๋ยวนะสู้หมายังไง สู้หมายังไง นาฮิดะเปิดฝาชีอ่ะมา มาดูการโคโคมินะเปิดมา burst มาเอ้าโดนโดนพายุไม่เป็นไรโคโคมิมันฮิวได้อยู่แล้วมันเป็นตัวแก้ทางนะโคโคมิเนี่ยหุ้นขึ้นนะเพราะหมานี่แหละผมบอกเลยไม่มีหมาในโคโคมิไม่มีใครเล่นนะเนี่ยฟันไปดิไรเดน Hyper Bloom ไป โอ้โห Hyper Bloom ก็แรงอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ damage ตี้นี่มันโอ้โห Hyper Bloom ไรเดน อี เอ็ม มันประมาณเท่าไหร่เอง สามสี่ร้อยเองผมจำได้ Hyper Bloom ดอกละสองหมื่นกว่านะในฮิดะซีศูนย์นั่นนะ วอต มาละบอสเปิดโล่แล้ว บอสเปิดโล่แล้วต้องต้องดูแล้วนี่ฉากเนี้ยเอาไงอะหัวหมานะเปิดแมงกะพรุนยัดนะบาบาร่ายัดนี่เอาธาตุน้ำยัดเลยนะอาจจะช้าหน่อยแต่เกรดขึ้นเหมือนกันนะ โอ้นี่ไงนี่ไงสาเหตุที่ต้องเอาตัวฮิวมาสองตัวมันจะได้ยืนแทงไปเลยอะเนี่ยยืนแทงทุกสิ่งของบอสหมาโอ้เดี๋ยวนั้นแล้วไปยืนหลังหมาครับไปยืนหลังหัวหมาหัวหมามันจะบังลูกกลมๆของบอสไว้ครับ สังเกตไหมเมื่อกี้ เวลามีลูกกลมๆลอยมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกกลมเห็นปะเมื่อกี้ถ้าไปยืนหลังหัวหมาเนี่ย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 ยืนมุมเนี่ยเนี่ยลูกกลมๆไม่โดนนะมันกระแทกหัวหมาไปอ่ะ เออง่ายดีเว้ย ไม่โดนอะไรเลยเนี่ยยืนตรงเนี้ยโอ้นี่ไง นี่คือเทคนิคนะครับก็คือตีรัวๆนะไปยืนหลังหมาแล้วตีรัวๆนะ โอ้แต่มันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะจริงเนี่ย แมงกะพรุนนะบาบาร่านะเป็นการทำลายหมาด้วยธาตุน้ำอ่าล้างพิษเอาดีท็อกนะเอาน้ำล้างพิษ บาบาร่าครับตีอย่างรัวนี่ตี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 เดินตีตีตีเดิน คือเห็นจังหวะนี้บอกว่าเขาแทรกการเดินด้วยเพื่อทำให้แอนิเมชันมันเร็วขึ้นนะอ่ะบอสล้มแล้ว บอสล้มแล้วก็ combo จัดเต็มนะในฮิดะป้ายไรเด่น E ในฮิดะ Q นะฮะโคโคมิครับนี่ตัว damage หลักครับมาละนี่คุณซีหนึ่งฟาดไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม Hyper Bloom เนี่ย Hyper Bloom แรงสุดอะก้อนละหมื่นเจ็ดอะโอ้โหหมื่นเจ็ด Hyper Bloom หมื่นเจ็ด ไรเด่นฟาดเข้าไป โอ้โห Hyper Bloom สองหมื่นสองหมื่นสอง จบนะทันพอดีเป๊ะเลยนะโอ้โห เจ็ดนาทีนิดๆพอดีอะ เฮ้ย คือ damage มันแรงมากจนแบบมีเวลาไปตีหมาเล่นนะคิดดูแล้วกันนะ เออ แต่ก็แบบมันก็คือเกือบไม่ทันแหละแต่มันก็คือทันเนาะใช่ไหมก็คือสู้ชีวิตนิดหน่อยแต่เป็นการจัดทีมที่จงใจมาสู้ชีวิตนะฮะ ตรงนี้ครับโชโกโบะนะ คือผมเข้าใจว่าเจ้าของไอดีน่าจะเลือกเพลงนี้มาเพราะว่าไอ้บอสเนี่ยมันหน้าตาเหมือนโชโกโบะนะ <laughs> อันนี้นอกเรื่องนิดนึงคือผมชอบมากสมัยเด็กๆนี่โคตรโคตรติดเพลงนี้เลยนะชอบเล่นโชโกโบะเรซซิ่งใน PlayStation มากใครทันบอกหน่อยหุย Eula burst แรงจัดนะ โหเอาว่ะ โอ้โหเนี่ยผมผมไม่มีสมาธิแล้วผมได้ยินเพลงแล้วผมนึกถึงโชโกโบเรซซิ่งมากเลยคือผมไม่ได้เล่น Final นะแต่ผมเล่นโชโกโบเรซซิ่งนะ ทางนี้เลยผมว่าไม่มีใครทันแหละเอาจริงผมว่าโอกาสที่จะมีคนทันนี่น้อยมากเลยเพราะเกนชินนี่ดูคนเล่นจะค่อนข้างยุคใหม่ด้วย หูเต่าครับมา burst ไปอีกแสนแปดทำไมมันแรงจังวะ แต่มันต้องแปะน้ำแข็งตลอดนะก่อนก่อนฮูเต่า burst อะนะแล้วก็ Eula ครับนี่ burst เดี๋ยวนะแปลว่า Eula เนี่ยใส่ดาบสี่ดาวเนี่ยถ้าใส่ดาบประจำตัวน่าจะแรงกว่านี้อีกปะ แล้วไม่มี superconduct ด้วยนะอะไรอ่ะ นี่เล่นเกมเดียวกันไม่ได้สองแสนน่ะสองแสนนะเมื่อกี้ โอ้โห หรือเพราะว่ามันมีสั่นพ้องไฟ buff attack เปอร์เซ็นต์วะ แต่ก็แค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองนะเนี่ยจะตายแล้วอ่ะเฮ้ยไม่ได้ใช้เวลานานกว่าที่ควรเลยนะมันเนี่ยประมาณนาทีครึ่งพอดีเลย แต่แค่ว่ามันจะอาศัยเนี่ยเนี่ยเหมือนพยายามจะแปะน้ำแข็งไหม เอาไม่เอาฮูเต่ามา burst ปิดเหรอ เอานี่ไงมาแล้วมาแล้ว burst ปิดไปยังเข้าไปโอ้โหพอดีเป๊ะเลยเท่จัด โอ้เท่เกิน อ่ะมาดูห้องสุดท้ายนะ ห้องสุดท้ายของเขา start challenge มาโอ้แต่ห้องเนี้ยมันเอาตัวฮิวมาแก้ทางอ่ะไม่ยากไม่ยาก ไม่น่ายาก นี่โคโคมิมาครับเติ้ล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 นี่ไรเดนปาดหมูไปนี่ damage หมูยกให้ไรเดนนี่โอ้โห Hyper Bloom กระจายนะฮะกระจายนะลูกเมล็ดกระจายนะโดนตัวละเมล็ดพอดีนะฮะ มันแรงมากนะตีเนี่ยเนี่ยผมประทับใจมากไรเดนเนี่ยว่ามันปั้นได้แบบเนี่ยหนึ่งตัวปั้นได้หลายแบบเนี่ยโอ้โหนะผมจะทำคลิปอวยไรเดนแน่นอนบอกเลยนะเตรียมตัวดูคลิปอวยไรเดนนะฮะ เนี่ยปาดป้าบเข้าไปโอ้โห aggravate อีกต่างหาก ฟันแบบชิวๆนะห้องแรกทำเวลามาดีนะฮะ แล้วมีฮิวสองฮิวนะยัดไป เอาจริงก็ไม่ดูไม่ค่อยโดนหมาข่วนด้วยนะ นี่โคโคมิมาแล้วนี่เอามาแล้วตัว damage ของเรา ตีไปปาปาปา ปาปาเอาแล้วตัวเล็กหมดแล้วเหลือตัวใหญ่นะตัวใหญ่สามตัวนะห้องนี้ ทำอะไรนี่จะโคมิหน่อยนะฮิดะเปิดฝาชี เปิดฝาชีนี่ล็อกเป้าไอเดนอีใหม่อ่ะเซตใหม่เซตใหม่เป็นการเซตที่เซตทีนึงอยู่ได้นานมากนะฮะไอเดนฟาดไปแล้วก็มั่วๆไปยี่สิบวิเฮ้ยแต่ห้องนี้เสียวอยู่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ หมายังเลือดเยอะอยู่เลยอ่ะเหลือยี่สิบวิทันเหรอโอ้โหเลือดเยอะทั้งสามตัวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมามันมารวมกันให้โอ้โหหมาเป็นใจมากเลยมันมารวมกันสามตัวมันก็ไม่ทันนะเนี่ย โอ้ยเอาเว้ยสู้ๆโคโคมิตัว damage หลักนี่นะตีไปตีไปไรเดนปาดเข้าไปเหลือหกวิ โอ้โหแต่หมามันชะงักกันตีเลยทุกชั้นทันพอดีเป๊ะเลยอย่าบอกอย่าบอกทันพอดีเลย ก็จบไปนะครับเป็นการลง Abyss ที่สู้ชีวิตสุดๆนะถ้าคลิปที่แล้วเป็นสายพรสวรรค์คลิปนี้นี่คือเป็นสายอุตสาหะเลยนะอาจจะจำกัดตัวเองเยอะไปหน่อยนิดนึงโอ้โหสายขยันจริงๆนะก็เป็นแสดงให้เห็นว่าถ้าใครที่แบบอยากจะผ่านดาวเต็มให้ได้จริงๆเนี่ยมันเป็น achievement ที่สำคัญในชีวิตอย่างเงี้ยก็ความขยันเนี่ยก็ช่วยได้นะครับเพราะว่าถ้าทีมนี้เนี่ยขยันแล้วผ่านได้เนี่ยก็ผมมั่นใจว่า ไอ ดี หลายๆคนเนี่ยก็จะมีทีมที่น่าจะได้ damage เยอะกว่านี้นะแล้วก็ผ่านได้เช่นกันนะครับส่วนตัว Abyss รอบนี้เนี่ยง่ายกว่ารอบที่แล้วนิดหนึ่งนะเพราะอย่างน้อยไอตัวมอนบินบินอย่างเงี้ยบอสบินบินอ่ะมันก็น้อยลงนะไอบอสนกโชโกโบะนี่อย่างน้อยมันก็น้อยให้เราตีแป๊บหนึ่งนะ <laughs> โอเคเพราะฉันได้อะไรจากคลิปนี้บ้างฝากคอมเมนต์ให้กับเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยเขาชื่นใจหน่อยนะที่ส่ง footage มานั่นเองนะครับหรือได้เรียนรู้อะไรบ้างเงี้ยก็คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับผมถ้ามีนะสำหรับวันนี้ลาก่อนเพลงก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
私のお家にいらっしゃい。